สวัสดีครับพี่น้องครับ พากันไปหาหม่องดักหนูแล้วครับ ดักเรียบร้อยแล้วครับ เหลือบ่วงติ
บ่วงเบิดแล้ว
โอ้ ย่างไปหาเป็นตา โอ้ มีบ่ แยกกันไปครับ สองทางครับ เสือคิม นกขุม โจโจ้ครับ แยกกันไปอีกทางหนึ่ง พู้นไปใส่สุดต้นตาลมาแล้วครับ พู้น กูอยากคาไปเลย โอ้ ไทยที่คือใกล้พี่น้อง ย่างไปล่าลอยไปเลย เพราะผมย่างไปต้นตาลพุ่น แล้วผมก็ย่างอ้อมมาหาไอ้หมัก ไอ้หมักใส่อยู่ทั้งพี้ ผมมาใส่ทั้งพี้ หาหม่องใส่บ่ได้ครับ มาอยู่หน้าตู้ลำโพงพอดีบัดนี้ วัดใจกันเนาะ ขอให้คนหา โอ้ เพิ่นก็หาคักหาเนี่ย ทั้งอ้อยเขายิง ทั้งสันตอก ทั้งบ่วง ทั้งหยังครับ เต็มคือกัน
จะไปทางไหน รอบโลกนี่ ย้ำยำกล้ามายำได้บ่เนี่ยผู้เดียว
มา อีมานำเราอยู่
เขาเจ้าใส่ไว้กับแกเด้อ
เออ ใส่ซอยกันนำ ก็เลยต้องมา
ใส่กลับจ้ะ
เออ เพราะว่าผมก็ไปสั่นอ้อยทั้งพุ่นเอาก็ได้ แต่ไอ้มาสั่นทั้งพี้
เอากระเดาไว้คิม เอาไปใส่ครัวหนู
อันยอดขาวน่ะบ่ผม
นั่นน่ะขาวจั๊วะอยู่น่ะ
อันละพอกิน ยอด
เนี่ย มันมียอดอ่อนมันอยู่
อันยอดแหล่ๆ นั่นเมียงมันละ
ก็กินกระเดานั่นอย่างนั้นแต่มันก็มีดอกมันอยู่ ดอกน้อยๆ น่ะ เออ
โอ้ย ยำเล่นก็ได้ความรู้แล้ว
ใบมันนี่อ่ะ มันกินดอกมันไปเลย
หวานเจี๊ยบ
มัน
โอ้ เอาอีกยอดดูสินะ มัน
นี่ดอกต่ำๆ นั่นน่ะ
เออ เอาไอ้ดูนะโจ้คือสมมันเติบ
บ่
มันยังไงน้ำตาแตกเลย
ถ้ามันเจ้าหาผมปีนเก็บแล้วน่ะ บ้าดิ จะไปกินดอกอะไรนั่น กินดอกอันนั้น กินดอกไอ้
ก็นี่แหละดอกมันน่ะ อันนี้ก็กินได้เลย เด็ดกินเลย เนี่ย
บ่
โอ้
ว่ามันก็กิน
เออ เอาให้จิ้ม จิ้มไหม
ไอผ่าเลยวะ
เอา เอา
ขมคอลัด
อันเนี้ยมันจังบ่ขม
โอ้ย
มันต้องดู
กินบักกะเดาบ่ขมก็ไปหาหมอซะละพ่อเอ้ย
หวานหวาน
โอ้
เก็บไปกินบ่ ถ้ามันนี่จะเก็บปะเก็บปะแล้วแหละ
เนี่ย บ่ขมเนี่ย
เป็นการใส่บ่วงมื้อแรกที่บ่มีความมั่นใจเลย ใส่แบบใส่พอให้มันแล้ว ทางเก่าให้เด้อ แต่ไอ้คิดที่ว่าที่เอาไว้รุ่นน่ะ คือที่แม่นสั่นตอกว่ะ
เป็นหยักใหญ่
รุ่นสั่นตอกอะ
เออ เพราะว่าเลนกลางเนี่ย โอ้ เลนกลางคูนะเนี่ยคัก เออ
มันกระโดดโคบโคบโคบออกมาเลย
ไปนี่แหละ
เนี่ย ไปที่ไหนเนี่ย
หามึงน้ำเย็นน้ำนั่นกินก่อนเนาะ มีบ่
นี่มันมีอยู่แต่อยู่ตรงไฟดาวไปหรอ
โอ้ เดี๋ยวล้างขาอยู่
โอ้ เฮ้ย เต่าอะ เต่า เต่าใหญ่
เต่าเนี่ย ดีมากเลย
โอ้ อีย่างไปทางไหนเนาะเดี๋ยวนะ โอ้ เอาย่างอ้อมสังกะสีมันพี่ไปเนี่ย เออ เอาย่างอ้อมไปพุ้น รถเขาจอดพุ้นนะ
ผมอ่ะเป็นแพ้แล้ว
แต่น้ำแข็งยังบ่มาปรุงอยู่
โอ้ เทียบแล้ว เรียบร้อยแล้วดิ
ไปไหน รถอยู่ที่ไหนอีก ตามึงเห็นแต่ของเล่นนะมึง
โอ้ ไปกลับมี 3 โลแล้วครับ ลอยเบิด ไปหาร้านซ่อมเบรกในอุทุมพรก็บ่มีครับ ทราบว่าที่เอารถไปซ่อมมือแล่นใกล้กัน บ่มีหม่องจ้อย เพิ่นรับแต่รถกระบะรถนั่นไหม ได้รู้จากร้านบอกนะเด้อพี่น้องเอ้ย 2-3 มื้อก็ได้เติมน้ำมันเบรกเทื่อนึง เพราะว่าล้อนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนซีลหว่าง 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับเนาะ อยู่เส้น 24 นะ เลยก็น่าจะเป็นเบรก ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย จักหน่อยเดี๋ยวก็ได้ลงไฟแล้วครับนะ ลงได้นี่แล้วนะ กินน้ำกินท่ากันก่อนจักหน่อยครับ เดี๋ยวส่งงานเพิ่นตะเวนจากมือนะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ